มดดำ
อืม
เวลาพูดถึงทะเลทรายนะ
อืม
น้องนึกถึงอะไรครับ
โอ้ก็ต้องนึกถึงอูฐสิพี่ขี่อูฐกลางทะเลทรายไงตามหาชายในฝันนะท่านอาหรับแบบหล่อๆรวยๆอ่ะพี่
อืม อืม อือหือ โอ้โหเห็นภาพในฝันชัดเจนแต่พี่เชื่อว่าท่านน่ะคงไม่มองเด็กเล็กๆตัวดำๆอย่างนี้มั้ง
นี่รู้ได้ไง ท่านอาจจะไม่เคยเจอผู้หญิงแบบงามแบบมีคุณค่าจากไทยแลนด์ก็ได้
โอ้โห
น้องเนี่ยนะจะกอบกู้ศักดิ์ศรีหญิงไทยคืนมาเอง
โอ้โหเฮ้ยท่าทางเอาจริงมากมายเลยขอแนะนำก่อนเลยนะอย่างแรกเลยน้องต้องไปหัดกินน้ำน้อยก่อนรู้ไหมประเทศเหล่านั้นบางทีนะร้อยปีฝนไม่มีตกอ่ะบางทีเมฆเห็นดำๆหน่อยเนี่ยแห่นางแมวกันทั้งประเทศเลย
นี่รู้เยอะจังนะเคยมีเมียเป็นแขกเหรอติดใจระบำสะดือแล้วไง
อืม เปล่าเปล่าเปล่าแต่ว่าที่บ้านเขาฝากให้ไปซื้อครีมไอพี่ก็ไม่เข้าใจเขาบอกให้เอาสูตรน้ำประมาณว่าสูตรผิวทะเลทรายก็เลยงงว่ามันแขกหรือเป็นสาวแขกแบบไหนไม่เข้าใจอ่ะ
ง่ายนิดเดียวพี่ตั้มสูตรทะเลทรายก็คือผิวขาดน้ำอ่ะพูดง่ายๆเลยผิวแห้งผิวหยาบกร้านนะพี่
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
พวกผิวคนแก่ไง
อ๋อแก่อีกละคำก็แก่สองคำก็แก่นึกว่าเลือกเด็กเชียวนะแล้วเชียวนะเนี่ย
นี่พี่ตั้มไม่ต้องมาบ่นหรอกมันไม่ทันแล้วพี่เอาเป็นว่าเอาเวลาเนี่ยนะไปบูรณะฟื้นฟูผิวใหม่ดีกว่า
อืม อืม
คนที่บ้านพี่อ่ะเขาอยู่ห้องแอร์ไหม
อืม อยู่ตอนกลางวันในออฟฟิศก็แปดชั่วโมงกลับมาที่บ้านก็นอนอีกเจ็ดชั่วโมงเป็นมาตรฐาน
นี่ไงใช่เลย
เหรอ
มากกว่าแปดชั่วโมงนี่ยิ่งต้องฟังเรื่องราววันนี้เลยพี่อย่างนี้น้องเชิญคุณหมอดิวมาเดี๋ยวพี่ตั้มเนี่ยนะเตรียมคำถามไว้เลยค่ะถามให้หมดให้เคลียร์ทุกประเด็นเลยนะคะก่อนหน้าที่จะไปคุยกับคุณหมอดิวค่ะเราไปชมสกู๊ปที่ทางทีมงานเตรียมเอาไว้ก่อนเกี่ยวกับเรื่องผิวขาดน้ำค่ะ
อืม อืม ไปกันเลยครับ
ผิวแห้งขาดน้ำเป็นปัญหาหนักใจของสาวๆออฟฟิศค่ะ เพราะการทำงานในห้องแอร์เย็นจัดตลอดวัน จะทำให้น้ำระเหยออกจากผิว ผิวจึงแห้งและหยาบกร้าน อุณหภูมิที่เย็นจัดยังทำให้หลายคนไม่ชอบดื่มน้ำ เพราะร่างกายไม่หิวกระหาย จึงเป็นปัจจัยกระตุ้นให้ผิวขาดน้ำวิกฤตขึ้นไปอีก ผิวขาดน้ำนำมาซึ่งปัญหาผิวมากมาย ทั้งการเกิดริ้วรอยง่าย แห้งแตก หยาบกร้าน เกิดโรคผิวหนังได้ง่าย สาวๆท่านใดที่ใช้ชีวิตในห้องแอร์ตั้งแต่ แปด ชั่วโมงขึ้นไป ต้องรีบใส่ใจบำรุงผิวอย่างเข้มข้นด้วยนะคะ